สวัสดีครับ พบกับช่องหลากหลายพระเครื่องครับ วันนี้มีพระมาให้ชมกันอีกแล้วนะครับ เป็นพระสมเด็จครับ ฝากช่องด้วยนะครับ ช่องหลากหลายพระเครื่องครับ สแกน คิว อาร์ Code ได้นะครับ เบอร์โทรก็เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้จะเป็นพระสมเด็จครับ เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาแน่นๆจุกๆเลยนะครับตรงนี้ครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อหาเก่านะครับ นะเป็นเป็นพิมพ์สามชั้นนะ น่าจะออกโยโย่หน่อยนะครับ พิมพ์นี้ นะโยมาทางนี้หน่อยนะครับ นี่ครับ ด้านข้างครับ ด้านหลัง <coughs> เนื้อหานี่แน่นๆจุกๆเลยนะครับ องค์นี้ ดูดิครับ โอ้เนื้อหาครับ มวลสารนี่เม็ดดำเม็ดแดงนี่เต็มไปหมดเลยนะครับ ดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ ด้านข้าง นี่ด้านข้างอีกข้างนะครับ นี่ด้านหน้านะฮะเดี๋ยวชมอีกทีฮะ เมื่อกี้ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่ ดูสิครับโอ้โหนี่ครับเนื้อหาเก่ามากนะครับ ถ้าเจอช่าง ช่างแกะฝีมือดีๆนี่แกะเป็นสมเด็จวัดระฆังได้เลยนะครับเนี่ย นี่ครับ เป็นพระสมเด็จเนื้อหาเก่านะครับ เก่ามากเลยครับ เนื้อหาแบบนี้น่าจะเป็น ทางสายวัดระฆังหรือเปล่าครับ นี่ครับ อันนี้ด้านบนนะครับ ด้านหลังด้าน ด้านล่างครับ เดี๋ยวมาชมอีกองค์นะครับ อีกองค์ก็เป็นพระสมเด็จเนื้อหาเก่าเหมือนกันครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบ เป็นพิมพ์ออกแนวเส้นด้ายนะครับ พิมพ์แขนกลมเส้นด้าย หรือเป็นหรือเรียกง่ายๆกับพิมพ์สามชั้นก็ได้ครับ เนื้อหาเก่าเลยนะครับ อันนี้ด้านหลังดูดิครับ ด้านข้าง นี่ครับ ดูข้างดิครับ มวลสารแน่นๆเลยนะครับเนี่ย นี่ครับ เก่าจัดเลยครับ เดี๋ยวมาชมเนื้อหากันนะครับ นี่ครับ มีเม็ดเก่าเม็ดแดงนะฮะ เม็ดดำนะครับ มาชมด้านหลังนะครับ นี่ครับ มีรอยยุบรอยย่นนะครับ มีก้านไม้ก้านธูป นี่ครับ กล้องมันก็จะซูมเท่าไหร่นะ เดี๋ยวชมด้านข้างครับ นี่โอ้โหนี่ครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดต้องอชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะทักไลน์มาได้นะครับ นี่ครับชอบองค์ไหนสามารถทักไลน์มาสอบถามได้ครับ เนื้อหาแน่นๆเลยนะครับเนี่ย วันนี้มีมาให้ชมแค่สององค์ครับ สุดท้ายนี้ฝากช่องด้วยนะครับช่องหลากหลายพระเครื่องครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สอง สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ หรือสแกน คิว อาร์ Code มาได้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทางช่องให้ช่องให้ให้ใกล้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ